เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณบอยครับคุณผู้ฟัง บอยเล่าให้ผมฟังว่า เกาะเสม็ดนั้นมีหาดทรายขาวและทะเลที่ใสราวคริสตัลแต่เบื้องหลังความงามนั้นมีคำสาปของทะเลที่แฝงอยู่ โดยเฉพาะที่อ่าววงเดือน ซึ่งเป็นหาดรูปโค้งคล้ายพระจันทร์เสี้ยว มีเสียงเรียกหาที่แหบพร่าดังขึ้นในคืนเดือนดับ บอยเป็นนักดำน้ำและชอบท่องเที่ยวตามเกาะ โดยเฉพาะเกาะเสม็ดจังหวัดระยอง เขาเลือกพักที่อ่าววงเดือน เพราะเป็นหาดที่ยังคงความสงบเงียบ และเป็นจุดที่เรือโดยสารเข้ามาเที่ยวเป็นประจำ อ่าววงเดือนเป็นหาดทรายยาวประมาณ ห้าร้อย เมตร ทอดยาวเป็นรูปครึ่งวงพระจันทร์ตามชื่อ แต่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่มานาน ต่างก็รู้ดีว่า อ่าวแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ที่มืดมิดซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำ มีเรื่องเล่าถึงเหตุการณ์เรือโดยสารอับปางครั้งใหญ่เมื่อหลายสิบปีก่อน เรือลำนั้นบรรทุกผู้คนจำนวนมากที่กำลังเดินทางกลับจากเกาะสู่ฝั่งบ้านเพ แต่ด้วยความประมาทหรืออาจเป็นอาถรรพ์ของทะเล เรือจึงชนเข้ากับโขดหินใต้น้ำบริเวณแหลมใหญ่ บ้างก็ว่าเรือโดยสารชนขอนไม้ที่ลอยอยู่กลางทะเลบริเวณหน้าอ่าว ซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับเรือที่สัญจรไปมาในน่านน้ำเกาะเสม็ดแห่งนี้ ผู้คนมากมายต้องจมดิ่งลงสู่ก้นทะเล พร้อมกับเรือที่แตกหักเหล่านั้น ศพที่ถูกคลื่นซัดมาติดที่หาดก็มี แต่ก็มีศพอีกจำนวนไม่น้อยที่ยังคงติดอยู่ในซากเรือ บอยไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ แต่ก็มีความเคารพต่อท้องทะเลและเรื่องเล่าของคนในพื้นที่ คืนแรกที่เขามาถึง อากาศก็แปรปรวนผิดปกติ คลื่นลมแรงและมีฝนโปรยลงมา เขาตัดสินใจเดินลงไปที่ชายหาดในคืนนั้น เพื่อสัมผัสกับบรรยากาศที่แตกต่างจากตอนกลางวัน อ่าววงเดือนยามค่ำคืนเงียบสงัด มีเพียงเสียงคลื่นซัดเข้าหาฝั่งเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ แสงไฟจากรีสอร์ทสลัวสัวที่ปลายอ่าวทำให้ส่วนกลางหาดมืดมิดจนมองแทบไม่เห็นอะไร บอยเดินตามแนวหาดทรายที่โค้งเข้าหากัน เหมือนกำลังเดินอยู่ในอ้อมกอดของความมืด เขารู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านมาจากผืนน้ำ แม้ว่าจะเป็นคืนที่อากาศไม่ได้หนาวเย็นนัก ทันใดนั้น เสียงที่ฟังดูคล้ายเสียงร้องไห้ ก็ลอยมาตามลมทะเลที่พัดเข้ามาปะทะ มันเป็นเสียงที่แผ่วเบา แต่ก็ดังพอที่จะทำให้บอยต้องหยุดฝีเท้าลงทันที เขาเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เสียงนั้นไม่ได้มาจากรีสอร์ทหรือบาร์ริมหาดที่ปิดไปแล้ว แต่มาจากทิศทางของทะเล เหมือนมีใครกำลังร้องไห้ และเรียกชื่อใครบางคนซ้ำๆ เสียงที่เปล่งออกมานั้น ฟังดูอ่อนล้าและเจ็บปวด เหมือนคนที่ใช้พลังทั้งหมดที่มีในการเรียก บอยสัมผัสได้ถึงความหนักอึ้ง ความชื้นในอากาศเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน เขาตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปใกล้จุดที่มาของเสียง แม้สัญชาตญาณจะสั่งให้เขาหนีกลับไป ยิ่งเดินเข้าไปใกล้มากเท่าไหร่ เสียงเรียกนั้นก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนพอจับใจความได้ มันเป็นเสียงผู้หญิงที่กำลังเรียกชื่อชน ชน ซ้ำๆด้วยความเศร้าสร้อยอย่างสุดซึ้ง ชน เป็นชื่อที่พ้องกับคำว่าชนละทาน น้ำ และเป็นชื่อที่คนรักของเธออาจจะตั้งให้ก็ได้ บอยมองออกไปที่ผืนน้ำทะเลที่มืดมิด มีเพียงแสงจากดวงจันทร์เสี้ยวที่ส่องกระทบผิวน้ำ และตรงกลางของโค้งอ่าววงเดือนนั้นเอง เขาก็เห็นร่างเงาบางอย่างกำลังปรากฏขึ้น ร่างนั้นดูบอบบางและสูงโปร่ง ยืนอยู่ริมน้ำในจุดที่คลื่นซัดไปถึง เธอไม่ได้ใส่เสื้อผ้าสีขาวน่ากลัวแบบที่เล่ากัน แต่เป็นชุดเสื้อผ้าที่ดูเปียกปอนและหนักอึ้ง ชุดของเธอเป็นชุดแบบโบราณที่คล้ายชุดที่คนสมัยก่อนสวมใส่ในการเดินทางทางเรือ ผมของเธอยาวสยายไปตามแรงลมที่พัดจากทะเล และใบหน้าของเธอก็ซีดเผือดจนไม่เห็นรายละเอียด สิ่งที่ทำให้บอยขนลุกที่สุด คือการเคลื่อนไหวของเธอ เธอไม่ได้ลอยหรือเดินแบบคนทั่วไป แต่เธอเดินทอดน่องไปตามหาดทรายอย่างเชื่องช้า เหมือนคนที่กำลังค้นหาสิ่งของที่หายไป ทุกก้าวย่างของเธอเหมือนเท้าไม่ได้สัมผัสผืนทราย แต่เป็นเพียงเงาที่เคลื่อนผ่านไป บอยซ่อนตัวอยู่หลังเสาไม้ของร้านอาหารร้างที่อยู่หัวอ่าว เขาไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงๆ เขาหยิบกล้องออกมา แต่ก็ไม่กล้าที่จะยกขึ้นถ่ายรูป เพราะกลัวว่าจะทำให้วิญญาณตกใจ ร่างเงาของผู้หญิงคนนั้นยังคงเดินไปตามแนวหาดทรายรูปพระจันทร์เสี้ยวอย่างไม่ลดละ เธอหยุดเป็นระยะระยะ และก้มลงไปมองที่พื้นทราย เหมือนกำลังมองหาร่องรอยของใครบางคน ทุกครั้งที่เธอก้มลง เสียงเรียกชื่อชน ก็จะดังขึ้นด้วยความโหยหาที่เจ็บปวด บอยรู้ทันทีว่านี่คือวิญญาณของเหยื่อเรืออับปางที่ชาวบ้านเคยเล่าถึง เธออาจจะเป็นผู้หญิงที่สูญเสียคนรักไปในเหตุการณ์เรือล่มครั้งนั้น และวิญญาณของเธอก็ถูกกักขังไว้ในห้วงเวลาของการค้นหาที่ไม่สิ้นสุด ร่างเงาของเธอเดินเข้ามาใกล้บ่อยมากขึ้นเรื่อยๆ จนเขารู้สึกได้ถึงไอเย็นที่แผ่มาจากเธอ พลัน เธอก็หยุดยืนนิ่ง หันหน้าไปทางทะเล แล้วเงยหน้าขึ้นมองดวงจันทร์เสี้ยวที่อยู่เหนืออ่าว บอยได้ยินเสียงสะอื้นที่ดังชัดเจนขึ้น เป็นการสะอื้นที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง และเมื่อเธอหันกลับมาทางหาดทราย เธอทำท่าทางเหมือนกำลังคุยกับใครบางคน แต่ตรงนั้นไม่มีใคร มีเพียงความมืดและบอยที่กำลังซ่อนตัวอยู่ จู่ๆ เธอก็ยื่นมือที่ซีดขาวออกไปทางด้านหน้า เหมือนกำลังจับมือใครสักคน บอยรู้สึกว่ามีคลื่นพลังงานที่มองไม่เห็นบางอย่างกำลังพัดผ่านตัวเขาไปอย่างรุนแรง เขาได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดแผ่วเบาตอบกลับมาว่า รอข้าก่อน ข้ากำลังจะกลับไปหาเจ้า เสียงนั้นฟังดูเหมือนมาจากใต้ผืนน้ำ เป็นเสียงที่อู้อี้และมีฟองอากาศแทรกอยู่ เป็นการสนทนาระหว่างคนเป็นที่กำลังจะตาย กับคนตายที่ยังไม่ยอมจากไป บอยต้องกลั้นเสียงหายใจอย่างสุดกำลัง เพื่อไม่ให้เธอรู้ตัวว่าเขากำลังเฝ้าดูอยู่ ภาพที่เขาเห็นนั้นคือฉากสุดท้ายของการรอคอยของคู่รักที่ถูกพรากจากกัน ร่างเงาของผู้หญิงคนนั้นค่อยๆ ลดมือลง แล้วเริ่มเดินกลับลงไปในทะเลอย่างช้าๆ เธอเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนน้ำทะเลเริ่มกลืนร่างของเธอไปทีละส่วน จนกระทั่งเธอหายไปใต้ผืนน้ำทั้งหมด เหลือไว้เพียงเสียงเรียกชื่อชน ที่ยังคงแผ่วเบา และเมื่อเธอหายไป คลื่นทะเลก็ซัดเข้ามาที่หาดทรายอย่างรุนแรงอีกครั้ง คลื่นลูกนั้นนำพาบางสิ่งบางอย่างมาที่ชายฝั่ง มันคือชิ้นส่วนไม้เก่าๆที่ผุพัง มันเป็นชิ้นส่วนของเรือที่แตกหัก และจมอยู่ใต้ทะเลมานานแสนนาน ไม้เหล่านั้นถูกคลื่นซัดมาติดที่ฝั่ง แล้วก็ถูกคลื่นลูกต่อไปลากกลับลงไปในน้ำอย่างรวดเร็ว บอยรู้ว่านี่คือหลักฐานสุดท้ายที่วิญญาณสาวทิ้งไว้ให้เห็น เขาไม่รอช้า รีบวิ่งออกจากที่ซ่อน มุ่งหน้ากลับไปยังที่พักของเขาอย่างไม่คิดชีวิต ทุกก้าวย่างของเขาเต็มไปด้วยความหวาดผวา เพราะเขากลัวว่าเธอจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ขณะที่เขาวิ่งไปตามหาดทราย เขาหันกลับไปมองที่จุดที่เธอเคยยืนอยู่ สิ่งที่เขาเห็นคือเงาสลัวคลัวของเธอที่กำลังยืนมองเขาจากกลางน้ำทะเล เธอไม่ได้เรียกชื่อชนแล้ว แต่เธอจ้องมองมาที่บอยด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า บอยเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น จนกระทั่งพ้นเขตของอ่าววงเดือนเข้าสู่ถนนเล็กๆ เมื่อแสงไฟจากหน้ารีสอร์ทเริ่มส่องถึงตัวเขา เขาก็ล้มลงกับพื้นด้วยความอ่อนล้า เขาหอบหายใจอย่างหนัก รู้สึกเหมือนมีน้ำทะเลที่เย็นจัดเกาะอยู่ตามผิวหนังของเขา บอยไม่ได้กลับไปที่ชายหาดอีกเลย ตลอดการเดินทางที่เหลืออยู่บนเกาะเสม็ด เขาได้ยินเรื่องเล่าเพิ่มเติมจากคนเก่าแก่บนเกาะว่า วิญญาณสาวคนนั้นมักจะปรากฏตัวในคืนเดือนเสี้ยว หรือคืนที่ดวงจันทร์คล้ายวงเดือน เพื่อเดินตามโค้งของอ่าววงเดือน และเรียกหาคนรักของเธอที่ชื่อชน ซึ่งเป็นลูกเรือ ชนได้จมน้ำและร่างกายของเขาไม่เคยถูกค้นพบ คาดว่ายังติดอยู่ในซากเรือที่ก้นทะเล นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เธอต้องกลับมาที่หาดนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตามลักษณะโค้งของดวงจันทร์ เธอต้องการให้ดวงจันทร์นำพาร่างของคนรักกลับมาหาเธอที่ชายฝั่ง บอยออกจากเกาะเสม็ดด้วยความรู้สึกที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ความงามของท้องทะเลได้ถูกแทนที่ด้วยความกลัวและความเวทนาต่อวิญญาณสาวคนนั้น แต่สิ่งที่ติดตัวเขากลับมาไม่ใช่เพียงแค่ความทรงจำที่น่ากลัวเท่านั้น ทุกครั้งที่เขาอาบน้ำหรือสัมผัสกับน้ำทะเล เขาจะได้กลิ่นไอเค็มของทะเล และกลิ่นสาบของซากเรือที่จมอยู่ใต้ผืนน้ำ และบางครั้งในความเงียบสงัด เขาจะได้ยินเสียงกระซิบที่แผ่วเบาข้างหู เสียงเรียกชื่อที่คุ้นเคย ชน ชน เสียงนั้นยังคงก้องอยู่ในโสตประสาทของเขาอย่างไม่ยอมหายไป บอยรู้ดีว่านี่คือผลของการได้เข้าไปเป็นพยานในความโศกเศร้าของวิญญาณเรือแตก อ่าววงเดือนไม่ได้เพียงแต่เป็นหาดที่สวยงามเท่านั้น แต่เป็นสถานที่ที่ความรักและความตายได้บรรจบกันอย่างโหดร้าย และความรักของวิญญาณสาวคนนั้นก็ยังไม่สิ้นสุด เธอจะยังคงเดินตามโค้งพระจันทร์เสี้ยวบนหาดทรายต่อไป จนกว่าคลื่นจะพัดพาคนรักของเธอกลับคืนมาสู่ชายฝั่ง และใครก็ตามที่ได้ยินเสียงเรียกของเธอในยามค่ำคืน อาจจะไม่ใช่คนรักของเธอ อาจจะไม่ใช่เหยื่อรายต่อไปที่เธอต้องการให้มาร่วมรอคอย บอยเล่าว่าเขารู้สึกเหมือนถูกวิญญาณสาวคนนั้นเลือกให้รับรู้ความจริง เป็นความจริงที่น่ากลัวและเต็มไปด้วยความสิ้นหวังของคนที่รอคอยอย่างไม่มีวันจบ ทุกภาพที่เขาเห็นในคืนนั้นยังคงติดตา ภาพของหญิงสาวที่เปียกปอนเดินทอดน่องอย่างช้าๆบนผืนทรายยามค่ำคืน การเคลื่อนไหวของเธอแสดงออกถึงความทรมานที่ไม่มีที่สิ้นสุด เธอไม่ใช่วิญญาณที่น่ากลัว แต่เป็นวิญญาณที่น่าสงสาร แต่ความสงสารนั้นไม่ช่วยให้ความน่ากลัวลดลงเลยแม้แต่น้อย บอยตระหนักว่าทะเลได้เก็บงำความลับของโศกนาฏกรรมไว้มากมาย และเกาะเสม็ดก็เป็นเพียงฉากหน้าของโศกนาฏกรรมเหล่านั้น เขายังเล่าอีกว่าหลังจากกลับมาบ้าน เขามีอาการคล้ายคนแพ้น้ำทะเล มีผื่นขึ้นตามตัว และรู้สึกหนาวสั่นอยู่ตลอดเวลา แพทย์หาสาเหตุไม่พบ แต่บอยรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่โรคผิวหนังทั่วไป มันคือไอเย็นจากวิญญาณที่เกาะติดเขามา เป็นสัญลักษณ์ว่าเขาได้เหยียบย่างเข้าไปในโลกของพวกเขาแล้ว บอยพยายามเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อเรื่องของผีสาวริมหาด ทุกคนบอกว่าเขาอาจจะฝันไป หรืออาจจะเมาอากาศทะเล แต่บอยไม่เคยลืมความรู้สึกของการจ้องมองที่ว่างเปล่านั้นได้เลย การจ้องมองที่เต็มไปด้วยความต้องการให้เขากลับไปเป็นเพื่อนรอคอย เขานึกถึงภาพซากเรือที่จมอยู่ใต้ทะเล ซึ่งเป็นสุสานของคนรักของเธอ และตระหนักว่าเขาอาจจะโชคดีที่ไม่ได้เห็นภาพทั้งหมดในซากเรือนั้น เพราะความดิบและความน่ากลัวของการตายหมู่ อาจจะเกินกว่าที่จิตใจเขาจะรับไหว บอยยังคงหลีกเลี่ยงการไปเที่ยวทะเลในช่วงหลังพระอาทิตย์ตกดิน เขาเลิกที่จะสำรวจหาดทรายในความมืด และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงคลื่น เขาจะพยายามเบี่ยงเบนความสนใจ เพราะเขากลัวว่าเสียงคลื่นเหล่านั้นจะนำพาเสียงเรียกชื่อชนกลับมาอีก เขาเชื่อว่าที่อ่าววงเดือนนั้น ในคืนที่เหมาะสม วิญญาณสาวก็จะยังคงเดินไปตามโค้งของหาดทราย เพื่อรอคอยการกลับมาของสิ่งที่ถูกทะเลกลืนกินไป บอยได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณผู้ประสบภัยเรือล่มที่เกาะเสม็ด โดยเฉพาะวิญญาณที่ถูกเรียกว่าชน และวิญญาณสาวผู้รอคอย เขาหวังว่าการกระทำของเขาจะช่วยบรรเทาความทุกข์ทรมานของพวกเขาได้บ้าง แต่เขาก็รู้ดีว่า ตราบใดที่ร่างของชนยังไม่ถูกพบ วิญญาณสาวก็จะยังคงถูกสาปให้ค้นหาและรอคอยต่อไป บอยเตือนทุกคนว่าถ้าไปเที่ยวเกาะเสม็ดและพักที่อ่าววงเดือน อย่าเดินไปตามชายหาดเพียงลำพังในยามวิกาล โดยเฉพาะในช่วงที่ดวงจันทร์เป็นเพียงเสี้ยวเดียว เพราะนั่นคือช่วงเวลาที่วิญญาณเรือแตกจะออกมาจากท้องทะเล และคุณอาจจะเป็นคนต่อไปที่ได้ยินเสียงเรียกหา เสียงที่ไม่ได้ต้องการให้คุณช่วยหาคนรักของเธอ แต่ต้องการให้คุณมาเป็นเพื่อนร่วมชะตากรรม การรอคอยในทะเล บอยบอกว่า ความรักที่โศกเศร้าของวิญญาณสาวคนนั้น น่ากลัวกว่าการปรากฏตัวของผีเสียอีก เพราะมันคือความหวังที่ไม่มีทางเป็นจริง ถูกย้ำด้วยความเงียบเหงาของหาดทรายยามค่ำคืน เกาะเสม็ดจึงไม่ได้มีแค่ทรายขาวและน้ำใส แต่มีร่องรอยของการสูญเสียที่ยังคงสดใหม่อยู่เสมอในความทรงจำของคลื่น บอยเล่าว่าเขายังคงฝันถึงการจมน้ำอยู่บ่อยครั้ง ฝันว่ามีมือที่เย็นเฉียบกำลังดึงเขาลงไปสู่ก้นทะเล และในความฝันนั้น เขาจะได้ยินเสียงเรียกชน ดังมาจากความมืดมิด เขาลุกขึ้นมาด้วยความหวาดกลัว และต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะรู้ว่าตัวเองยังปลอดภัยอยู่บนบก ประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้บอยเปลี่ยนมุมมองต่อท้องทะเลไปอย่างสิ้นเชิง จากความรักในความสวยงาม กลายเป็นความยำเกรงในพลังอำนาจที่ซ่อนอยู่ เขายังจำได้ถึงสีหน้าของวิญญาณสาวที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ใบหน้าที่ซีดขาวนั้น สะท้อนถึงการตายที่ทรมานจากการจมน้ำ การที่เธอปรากฏตัวออกมาในสภาพเปียกปอน คือการทำซ้ำช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต เธออาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอกำลังหลอกหลอนผู้คน เธอแค่กำลังทำในสิ่งที่เธอทำก่อนจะตาย นั่นคือการตามหาคนรักของเธอ บอยสรุปว่าเกาะเสม็ดเป็นเกาะที่สวย แต่มีพลังงานลี้ลับที่เข้มข้นมาก เพราะมีคนตายจากเรือล่มมานานนับสิบปีแล้ว โดยเฉพาะบริเวณอ่าววงเดือนที่เป็นจุดขึ้นลงของเรือโดยสาร จุดนี้จึงเป็นเหมือนทางผ่านของทั้งคนเป็นและคนตายที่เดินทางไปมา บอยหวังว่าเรื่องราวของเขาจะเตือนใจให้นักท่องเที่ยวทุกคนระมัดระวัง และให้ความเคารพต่ออาถรรพ์ของทะเล เพราะเมื่อทะเลได้กลืนกินใครไปแล้ว มันจะไม่ยอมปล่อยคนคนนั้นให้จากไปอย่างง่ายดาย วิญญาณเรือแตกจึงยังคนดำเนินชีวิตอยู่ รอคอยแสงจันทร์เสี้ยวที่จะนำพาความหวังที่ริบหรี่มาให้ บอยเล่าว่า เขาได้เก็บเปลือกหอยขนาดเล็กที่เขาพบในคืนนั้นไว้ เปลือกหอยที่ถูกคลื่นซัดมาติดที่ฝั่ง พร้อมกับชิ้นส่วนไม้เรือ เขาเก็บมันไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงประสบการณ์ที่ไม่อาจลืมได้ แต่บางครั้งเมื่อเขาหยิบเปลือกหอยนั้นขึ้นมา เขาจะได้ยินเสียงคลื่นทะเลดังออกมาจากภายในเปลือกหอย และเสียงนั้นก็จะตามมาด้วยเสียงกระซิบที่คุ้นเคย ชน เสียงนั้นดูเหมือนจะดังมาจากภายในห้องของเขาเอง บอยรู้ว่าการรับรู้ของเขาไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่บนเกาะเสม็ดอีกต่อไป วิญญาณสาวได้สร้างสะพานเชื่อมระหว่างโลกของเธอกับโลกของเขาแล้ว เขาทำได้แค่สวดมนต์และภาวนาให้เธอพบความสงบสุขในเร็ววัน เพราะเขากลัวว่าสักวันหนึ่ง เธอจะเดินออกมาจากเปลือกหอยนั้น และปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเขา เพื่อขอให้เขาช่วยนำคนรักของเธอกลับมา บอยจึงได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ เพื่อให้ทุกคนที่เคยไปอ่าววงเดือน ได้รับรู้ถึงความลับที่ซ่อนอยู่ ความลับของวิญญาณสาวผู้รอคอยคนรักที่ไม่มีวันกลับมา และความน่ากลัวของการรอคอยที่ไม่สิ้นสุด นี่คือเรื่องเล่าที่ทำให้เกาะเสม็ดไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่ยังมีความมืดมิดของท้องทะเลที่จมดิ่งอยู่ภายใต้ความงามนั้น บอยได้แต่หวังว่า เขาจะไม่ต้องไปเดินตามหาดทรายรูปวงเดือนอีกในชีวิต และหวังว่าเสียงเรียกชนจะไม่ดังมาจากความมืดอีกเลย แต่เขาก็รู้ดีว่า ตราบใดที่ยังมีทะเล วิญญาณสาวก็จะยังคงอยู่ที่นั่น รอคอยการเดินทางกลับมาของคนรักตลอดไป นี่คืออาถรรพ์ที่ไม่มีวันจางหายไปจากเกาะเสม็ด เป็นคำสาปที่ติดอยู่กับรูปทรงของอ่าววงเดือนตลอดไป ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ